ลังจะบอกว่าอย่างน้อยก็วางของเล่นไว้ข้างหน้าหน่อยก็ได้เผื่อออกมาโอ้โหมาผิดประตูชีวิต มาผิดประตูโอ้ยไม่นะ อีกาออกยังอีกาออกหัวยังเออจบแล้ว พบกับตัวละครใหม่นะครับเพิ่งเข้าวันนี้เลยช่วงเช้าเนาะ ถ้าสำหรับใครที่เติมแล้วไปสุ่มเนี่ยก็อาจจะได้เล่นเร็วกว่าคนอื่นนิดหน่อยซึ่งแน่นอนว่าสายฟรีก็ไม่มีโอกาสได้เล่นแน่นอนครับถ้าคุณไม่โชคดีพอ แบบ ที่สุ่มจาก ของฟรีแล้วได้ skin ทองน้องแล้วก็ได้ตัวน้องมานะ ได้ข่าวว่าเป็นตัวที่เล่นยากมากแล้วก็มาอยู่กับโหมดที่เรารักและรักเราไหมก็ไม่รู้นะ ถ้าหลังใช้งานจะเข้าสู่ฐานงานสงบหลังสิ้นสุด อ๋อคล้ายๆกับ คล้ายๆกับของนักจิตอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับเอ่อถ้างั้น เอาอันนี้มาเพื่อยื้อเลือดไว้หน่อยดีกว่าใช้จุกก็ได้นะ หรือว่าจะใช้ทำอย่างอื่นก็ดูน่าจะดี ฮันเอา perk เอ่อที่ทำให้เราทำทุกอย่างช้าไม่ใช่ทำทุกอย่างช้า ตอบสนองช้าลงมา วันนี้ผมมาพร้อมกับ ประดับม่วงเลยนะมึนเมาที่เขาแจกให้ฟรีนั่นแหละ ไม่มีของอะไรไม่ฟรีเลยตอนนี้คือ เออจะ รอไป เจิม skin ที่โหวตใน Deduction Star ว่าอยากได้ skin นักโบราณวัตถุ ที่ปีที่แล้วผมพลาดไปไม่ได้ซื้อนะซื้อมาแค่ประดับไอ้ skin พู่กันน่ะ หรือถ้าไม่ได้อันนั้นก็ขอเป็น skin แมรี่สุ่มไก่ที่มันเป็นหงส์ดำๆก็ได้ก็ดีเหมือนกันนะ แต่โหมดนี้ไม่ได้เล่นมานานแล้วนะฮะตั้งแต่ตอนสมัยฮาราบาลู อ่ะ ใน map โรงพยาบาลพระฤทัยตัวนี้ผมบอกตรงๆว่าผมเคยเล่นไปแค่เกมเดียวแล้วก็ รู้สึกไม่ถนัดเป็นอย่างสูง ไม่ถนัดเลยคือเป็นตัวที่ ชาร์จนานถามว่าเก่งไหม คือผมตอบไม่ได้แต่คือถ้าใครเล่นเป็นมันก็เก่งไม่ว่าตัวอะไรอะถ้าถ้าเล่นเป็นก็เก่งหมดแหละ แต่คือมันอยู่ที่ว่าตัวอะไรที่เล่นเป็นแล้วเก่งแต่มาเล่นเป็นยากไหมอย่างนี้ดีกว่า ถ้าตัวนั้นมาเล่นเป็นยากไปก็ อาจจะนับว่าเป็นการเล่น ที่เรียกว่าอะไร ลำบากมันก็จะไปฉุดตรงที่ว่าตัวนี้มันดีไหมอะไรอย่างนี้หรือเปล่า หมอถูก เอ่อ ตัวละครชื่อว่าอะไรนะ ผมชอบเรียกว่ากระสืออะจำไม่ได้ไอวี่ไอวี่ ถูกไอวี่ไล่อยู่ แต่ฮิวตัวเองเข้ามาได้นะ ถ้ายังไม่ล้มจนกว่าจะได้ไพ่ต่อไปจะดีมากจะได้ได้ไพ่เร็วๆเพราะตอนฮันจับนั่งก็จะแบบ ถ้าไพ่เพิ่มอีกอันใช่ไหมล่ะ อาหมอเหลือแค่เสี้ยวก็จะล้มแล้ว อันนี้ อืม เฉยๆหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะเอาเป็น ถอดรหัสมาแล้วกันนะ เพราะว่าฮันเขาน่าจะเอา perk มาหลายๆอย่างที่ มันมี perk หลายอย่างเลยอะถ้าเป็นฝ่าย hunt โหมดเนี้ยคือมันสามารถเลือก perk ที่ทำให้เราถอดรหัสช้าไม่ได้เราก็ต้องแก้หน่อยเนาะเพราะว่าเราถึงเราจะเป็นตัว sup ตัวจุกตัวอะไรก็ตามที่อาจจะไม่ได้ถอดรหัสเด่นแต่เราก็อยู่ในเกมที่เกมถอดรหัสไม่ใช่เกมกวน hunt เล่นอะไรอย่างงี้ หมอเนื้อลูกตาไปโอ้โห อยู่ซับตรงนี้เลยคุณพี่ เขาคงไม่เอาเราใช่ไหมได้เวลาซับตึงๆไม่รู้ยื้อให้เขานี่นี่ถือว่ายื้อไหมนะเมื่อกี้ไม่เรียกว่ายื้อไหมเมื่อกี้เขาก็ยืนฉีดยาอยู่เราทำลายเศษกัดก่อนก่อนแล้วกันเอ๊ะตอนทำลายนี่เราไม่เสียค่านี้นะถือดีอันนี้เอ่ออันข้างบนจะช่วยทีมให้ถอดรหัสเร็วขึ้นจะทำให้จบเกมเร็วขึ้นแต่คืออันล่างสุดมันจะทำให้เล่นมันขึ้นสำหรับผมชนะหรือเล่นมันขึ้นผมเลือกเล่นมันขึ้น <laughs> เล่นมันขึ้นมาสนุกกว่าอันนี้ข้างบนครับผมคุ้นๆอันนี้น่าจะเป็นสตันแล้วเออได้รับผลพวงถ้างั้นเดี๋ยวเราจะเป็นคนเข้าไปช่วยนะเรามีการ์ดลดความบาดเจ็บอยู่นะครับเราสามารถยิงธนูซ้ำได้สองรอบเพราะว่าธนูเรานี่คูลดาวกี่วีนะเดี๋ยวขออนุญาตเขาอยู่นิ่งนานนี่เสร็จกันก่อนจะหมดหรือเปล่าเนี่ยโอ๊ยโอเคได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เอาความเร็วการตอบสนองลดลงแล้วกันนะอ่าถ้างั้นผมเก็บไว้ก่อนดีไหมไอฮิวตัวเองอะที่ผมเลิกมาตอนต้นเกมอะตอนนี้เราเหลือกระโดดถอยหลังเรายิงหน้าไม้อีกหนึ่งอันเออเออผมว่าเอา perk มาไว้ฮิวตัวเองดีกว่าเพราะว่าเราสามารถ combo กับไอ้ skill อันที่มันทำให้ skill ทักษะเรา cooldown น้อยลงสิบห้าวิได้ทุกคนอาจจะไม่เข้าใจที่ผมพูดนะเพราะว่าเออนั่นแหละไม่เป็นไรไม่ต้องเข้าใจก็ได้ <laughs> เดี๋ยวผมขอยิงหน้าไม้ซัดหน้าหน่อยโอ้ยอย่าตีนะอย่าตีโอเค อย่างน้อยก็ ถือว่าแปะ แปะ debuff ให้เขาเก้ๆกังๆ ว่าเอถ้าเดิน เพราะว่าตัว skill ของนักธนูเนี่ย ถ้าแบบ ยิงแล้วไม่ stun ในทันทีมันก็จะแปะเหมือนแผลลึกไว้ ถ้า ฮันยังฝืนเดินต่อก็จะโดน stun ก็จะต้องระแวดระวังหน่อยว่าเราเดินมาขนาดนี้เราควรหยุดนิ่งสักแป๊บหนึ่งให้ตัวเกจแผลลึกลดกันไหม เพื่อนร่วมทีมเราเอาอะไรกันมาบ้างเนี่ย ที่ช่วยให้เราถอดรหัสเร็วขึ้น ไม่นะ ก็แปลว่าต่างคนต่าง ถอดรหัสของตัวเองไป แต่เราก็ถอดรหัสเร็วของเรามาแล้ว ตอนนี้อัศวินโดนไล่เราน่าจะเชื่อใจเขาได้อยู่ เพราะว่า เห็นขึ้นอย่างนั้นแปลว่าอัศวินเขาใบ้ถูกว่าฮันยังไม่ทำอะไรเลย ก็เลยขึ้นเป็นเกราะมากัน damage ได้ แต่ก็หายละ ถ้าอัศวินคนนี้เขาสามารถยื้อได้จนเครื่องสุดท้ายเครื่องที่เหลือหนึ่งเครื่องเนี่ยเสร็จเนี่ยก็คือ จะเป็นอะไรที่สุดมาก พี่จะเก่งเกิน เออแต่ หวังว่านะ แล้วก็พูดเล่นกันมาทั้งเกมไม่ได้พูดถึงประดับเลย ประดับเนี่ย ส่วนตัวให้แค่หกเต็มสิบไม่ ไม่ได้หวังสูง แต่คือ ทุกคนลองเอาไปเทียบกับประดับม่วงชิ้นอื่นๆที่แบบ ไปอย่างประดับแรงอะไรอย่างงี้ก็ได้อะไม่ต้องไปเทียบกับประดับราคา สามพันหนึ่งร้อยแปดสิบแปด เกลือม่วงหรอก ประดับ สองพันเก้าร้อยแปดสิบแปด เกลือม่วงอะไรเงี้ย ประดับแรงนู่นนี่นั่นน่ะ ก็ดีแล้วนะ ตรงๆ คือ มันอลังการกว่านี้อีกนะ แต่ก็เข้าใจประดับฟรีแต่คือ เอฟเฟกต์มันดูเบานะ เราจะ จริงๆเรารับแผลก็ได้นะ เราหิวตัวเองได้อะ เราควรเป็นคนรับแผล โอเค ดูก่อนว่าเขาจะเอาเราไหม ไม่เอานะ หิวตัวเองเลยแล้วกัน บอกความขึ้นนอกสลัดเข้าไป เอ้ยอย่าเพิ่งล้ม ผมอย่าเพิ่งล้มนะ ล้มตอนนี้จบแน่ โอ้ย ตัดภาพไปนิดนึงครับจากสถานการณ์เมื่อกี้ จะบอกว่าผมกดจุดไม่ทัน คือแบบโอ้ย ชีวิตหนอ กดจุดบ่ทันเนี่ย ถ้างั้นเราก็กดเร่งความเร็วไปหน่อยแล้วกันจะได้ทำอะไรสะดวกขึ้น เขาล็อกเราเหรอ หรือเขาอยู่ใกล้เรา ตายแล้วเขาจะวาร์ปมาหาเราไหมเนี่ย เฮ้ย เขาวาร์ปผิดหรือเปล่า นั่นไง วาร์ปผิดชีวิตเปลี่ยนนะไอวี่ แต่เขายัง mark เราอยู่เขาก็เห็นตัวเราอยู่ดี ถ้างั้นเราแยกคนละทิศคนละทางกับคนนั้นน่ะ หาหลุม อันดับแรกเราควรหาหลุมไหม หรืออย่างไร แต่เราที่ผมคิดเนี่ย สิ่งที่สำคัญที่สุดคือออกประตูดีกว่า เขาคงไม่ว่าไปประตูเร็วขนาดนั้นหรอกมั้ง อ่ะเร่งความเร็ว สิบเปอร์เซ็นต์ ไปก่อน ไม่รู้ช่วยอะไรได้ไหม โอ้โห คนขายของเล่นอย่างน้อยก็ เออ ของเล่นหมดแล้ว ใช่ไหม <laughs> กำลังจะบอกว่าอย่างน้อยก็วางของเล่นไว้ข้างหน้าหน่อยก็ได้ เผื่อออกมา โอ้โห มาผิดประตูชีวิต มาผิดประตู โอ้ย ไม่นะ อีกาออกยัง อีกาออกหัวยัง เออ จบแล้ว มาผิดประตู หลุม หลุมภาวนา หลุม หลุมอยู่ตรงนี้ โอเค บ๊ายบายจ้า